นะครับวันนี้เดินทางตอนมืด ไปตกปลาหมึกกันครับ ลงเรืออยู่ที่ลานโพ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เป็นไง
วัดสอบนะ
อืม นี่ครับ ไตโมครับรอหมึกศอกนะครับวันนี้
สอบของแท้ครับ
ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> ศอกจริงๆ น้ำปีเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก ครับผลงานตกหมึกเมื่อคืน หมึกหายากมาก ตอนนี้ไต่กำลังเข้าหมายไปตกปลาแล้ว ดูน้ำเช้าได้เยอะปลาอะไรเปล่า ทะเลเงียบสงบเช้าเช้าอยู่หลังเกาะนก กอก เรือแรง
หมึกเบบี้
ศอกครับหมึกศอกครับ
โชว์โชว์ของอีก
ปล่อยแต่ลอยเลย
นะ
ปล่อยแต่ลอยเลยเดี๋ยวเต็งเล้งแดก
อุ้ยมันหันไปทางไหนวะเนี่ย
อาหาร
นะครับตอนนี้ เริ่มเข้าหมายแล้วไปดูครับวันนี้ใครจะได้ปลา
อุ้ยหมดแล้วครับไอ้งง
รอของใหญ่ได้งง
ของใหญ่แล้วปลาใหญ่ไม่กินต้องเล่นปลาเล็กก่อนแล้วครับ ปลาอะไร อุ้ยกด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 อุ้ยมีเถียงมีเถียงมีเถียง
เฮ้ย เฮ้ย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 ออก ไอ้สัตว์ล่ออะไรวะเนี่ย
ปลาอะไร
ไอ้สายแดงเหรอวะ
เฮ้ยจุ่มน้ำได้วะ
มึงอย่าไปจุ่มเลยเกลียดล้างไอ้สัตว์ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเถียงเถียงไอ้ที่ขนมามั้งหลายตัวไม่ได้เตี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาขึ้นเหรอ
งงสูตรไต่โมครับมาแล้วครับที่ขนเกาะวะ เฮ้ยไอโฉมหรืออะไรเนี่ย
โอ้ย ไอ้อะไรอะ
ไอสีขนเกาะ
เปีย ไอ้คนคนเกาะคนเกาะ
เฮ้ยมี มีเห็บเลยสัตว์
โอ้ยลิ้นนาวไอ้นั่นมาว่ะ
ปลาทอดครับได้ปลาทอดแล้วครับ
หมึกอยู่ใต้ท้องเรือ
นี่ครับมื้อเช้า
ก็ไหลไป
มาม่าปลาหมึกครับ โดยไต่โม ที่เด็ดเลย เดี๋ยวกินมื้อเช้าเสร็จแล้วเราก็ไปเย่อปลาต่อนะครับผม
อาร์ตอาร์ตอาร์ตตบหัวเรือหมุนไปหมุนมา
มาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไร นานหน่อยครับน้ำลึกสามสิบเมตรตรงนี้ ตะกั่วมาแล้ว
ปลาอะไรอ่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ปลางา
ปรากฏว่าเป็นฝาหม้อไม่เอานะ
เฮ้ยหมูวะ เฮ้ยอังเกยเว้ยอังเกย มาตัวสวยเลย
อ๋อ
โอ้ย
มาได้ไงครับเนี่ย
โอ้กินตอนเช้าไงวะ
ทีเด็ดเลยทีเด็ด สุดยอด มาแล้วครับงานไอ้งงครับ งงไต่โมดูดู action ดู action
ไปถ่ายโอ้
อ๋อ
กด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 
ว่าขึ้นมาเป็นพวงมั้งที่ขนแน่เลย
อืม หลายตัว ตัวเดียวตัวใหญ่ เปี้ยว เห็นไหมตัวเดียวอุ้ยสักบ้องเฮ้ยไอ้จากไอ้จากไอ้จาก
ฮะ
ไอ้จากไอ้จากบ้องไม่ขาดเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเว้ย
ก๊อก เว้ยหลุด
ขาดดิ กูลอกกลัวไปด้วยไอ้เป็ด
มาแล้วครับตัวที่สองครับไต่โม ก่อนน้ำจะหยุด
มาแล้วขึ้นมาแล้ว วิบวับวิบวับ
ดูนะครับจะเป็นปลาอะไรครับผม อะไรวะเนี่ยที่ขนเกาะ หรือเปียวะ
ที่คนออก ไอ้
เฮ้ยกินขนาดนี้เลยล่ะสี่คนก่อ
โอ้โหมันกินเหมือนปลาใหญ่เลย
รอปลาบาน
มาสำรวจ มาสำรวจก่อนนกกันหน่อยน้ำใสมาก ดูดูใต้น้ำอ่ะ เอ๊ะ สองสอง
ไอเรือเนี่ยเรือสินค้ามันมีโฟมมันไม่จมเว้ยนะ
อุ้ยเรือมันแตกครึ่งเลยอ่ะ
โฟมเต็มเลยแม่งไม่จมไหมนะ
เออ
ไอเรือที่มันอยู่บนเรือเป็นเรือสินค้า
แม่งทุกทุกเลยมาเมื่อก่อนเนาะ ลากกลับบ้านไปเลยนะ
เออแล้วทำไมไม่มีคนเอาไปวะ
ไม่มันไม่จมมา
ไม่ใช่มันอยู่บนเกาะเลยเขาขึ้นไปบนเกาะเมื่อก่อนวางขวางเต็มลำเลย แล้วน้ำมันคงขึ้นเต็มไปแล้วมันกระแทกแตกไปเรื่อยๆเนี่ย
อุ๊ย มันมันตื่นเนี่ยมันไม่มีไอ้นั่นด้วย
ตอนแรกมันเต็มลำนะ
ครับมันไม่มีไอ้อะไรวะ